กราบสวัสดีครับผมโอนิดีเกรฟวันนี้เราอยู่ในเกม Keitai Denjuu Telefang Power Version EP 2 หรือโปเกมอนไดมอนด์ปลอมนั่นเอง โอ้ในมาเจอกูมิ แล้วคลิปโตก็เป็นเลเวล 9 แล้วด้วย เราได้เดนจูตัวใหม่คือกูมิ ว่ากำเลย ถางหญ้าไม่รู้ทำไม ไม่เจอแหละโอชี ทดสอบตัวนี้ มี ไม่เข้า มีตัวขวางถ้ำเอาไว้ เราไม่สามารถเข้าไปได้ ตรงนี้มีไอ้ เดนจู เฮ้ย เอากุญแจ ต้นไม้สัญญามา โอ้นี่สุกุริ โทษถามมาขโมยกุญแจต้นไม้สัญญาม แน่ มีหลบ มันไม่คิดจะโจมตีเลยเหรอสุกุริ บอดี้เพรสคี โอ้โหกัดติด นี่ ฉันจำไม่ได้ว่ากุญแจมันอยู่ไหนอ่ะไปละ เราเข้าบ้านนี้ เอากุญ ก็ได้ไปเอากุญแจ อันนี้ก็ถามเรื่องดิน โลกเดนจู ประตูมันปิดแน่น มันยังขวางอยู่แม่เข้า อ้าวอ๋อมันอยู่ตรง ต้องไปทางนี้ อ้าว มาทำอะไรที่นี่ ไม่มีอะไร โอ้โห สุกุริมันอยู่ไหน ต่อสู้ไปแล้วเนี่ย แพ้ไปแล้วด้วย มันทำบ้าอะไรของมันเนี่ย มิโย ไทยโทรมากำเลยโทรมา นี่ กลัวรักมี่ ว่า เงียบ อ้าว อยู่ๆมันก็ลด อะไรวะ แล้วตอบผิดเหรอ คือแล้วเดนจูโทรมามันมีอะไรคำถาม ถ้าตอบผิดก็เสียความเชื่อใจของ โอ้โห เจอกูมิ เนี่ย มาสู้กันเลยดีกว่า โอ้แค่กูมีเวล14เอง มา body press โอ้กูแพ้ เฮ้ยมันแพ้ทางเอาตีวืด โอ้โหกำเลยกูไปเลย42ฟาวยังมาขวา เวล10แล้วสำหรับคลิปโต ไปซะ จะเข้าถ้ำใครโทรมาวะ มัตสึคิโกะโทรมาเนี่ย เนี่ย โอ้แล้วไม่ save ก่อนเผื่อมันมีอะไร โอ้โห โอ้คนของพรรคคาซุสะ โอ้ย แม่งส่งตัวพายุมาเลย ส่งเนจิโร่ไป โรเดน โรเดนเดอร์เหรอ ไอ้นี่มันบิน เราตีไม่ได้ เนี่ย แล้วก็บัฟไปเลยสิวะ มันลงมาแล้ว ฟูเซียมสแลด อุ้ยทีเดียว เตะสูงมันหน่อยดิ ไปกันเถอะ โอ้ยมันแรง ไอตัวนี้มันแรงนะไอตัวพายุเนี่ย เราก็ชนะละเนจิโร่ level up เป็นเลเวล7ได้แล้วได้เบอร์โทรของโรเดนเดอร์มาแล้ว วายุ ต้องเปลี่ยนนี่ก่อน สลา จะใส่วายุสลาตันแต่ว่า ไม่พอ ใส่ชื่อมันไม่พอ แม่งต้องมาสู้กับ คนของพรรคนักศึกษา วายุสลาได้ลงทันที โนริอุซุงิ อุ้ยลืมไปเรารีเลือดไม่เต็มที่นี่ว่า โอ้โหแล้วมันเอ้ยขี้ โอ้โห นั่นมันแพ้ทาง วายุสลาตัน โอ้ยแรงอยู่ ได้แล้ว โนริอุซุงิ เวล10ตั้งชื่อเลย ปักษา เป็นป่า ที่อยู่ป่ามันเลยแพ้ทางเนี่ยพวกบิน เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันต้องรีเลือด โอ้ยเลือดเกือบเต็มแล้วนี่หว่าไปกันต่อเลย ใครโทรมาวะ คุยเรื่องกุญแจต้นไม้สัญญาณ ขึ้นชั้นสอง เราจะเจอคนคนหนึ่ง โนริอุซุงิ เฮ้ยเอาอายุสลาตันไปดีกว่า มีสองตัว แต่อีกตัวหนึ่งยังไม่มา จะงอยปากวืด รัชไปก่อน โอ้โห ไอ้นี่ไม่สนใจ โดนจะงอย ครึ่งหลอด เฮ้ยมันมาค่อนข้างช้า โอ้เนี่ยมันได้ซ้ำ ไม่เอาดีกว่า มา โอ้โหสองคน แต่ว่ามันยังดีที่ว่าไม่คือ โอ้โหไลโคริส ทุ่งหญ้า ที่นี่อยู่ทุ่งหญ้า พลังชีวิต 42 อันนี้ดีเลยตรงที่ว่ามันทีแฟงเกอร์จะไอเมื่อ เห็นหน้าเราปุ๊บมันไม่ท้าสู้ทันที ยกเว้นว่าจะคุย เฮ้ยมันมีตัวมะฟือมาดาวอ่ะแต่ว่ามันมาช้า ไม่ทันแล้วจ้า ไปก่อนเลย ได้แล้วไลโคลิส นี่ คลิก คลิก ชื่อเอา ชื่ออะไรดีว่า แห่งคิด W H I ไว้ ไปซะ อิกโซระ โอ้โหเหมือนมะเฟือง ที่มันมีหน้า รัชอุ้ย แรงก็จริงแต่ว่าบาง ไอ้ตุ โอ้52เฮ้ยมันชนะทางคริปโตเลเวล11แล้วได้เรียนท่าใหม่ท่ากรงเล็บ ได้ตัวใหม่แล้วอิโซระ เวล11มะเฟือง ขึ้นไป โอ้สองคน อะไรอะลาพีโลเซีย แหมเป็นแมลงเต่าทองที่มีหางยาวเหยียด ถิ่นที่อยู่ทะเลทราย นิสัยขี้กลัว มีสองตัว ฉันมาแล้ว ขี้ เกือบแตก โอ้โหกันไกล โอ้ยแค่13เอง เรารีบตีกันเลยดีกว่าจบแล้ว วายุสลาเวล10โอ้เป็นเน เดนจูธรรมชาติ ลาเพ โรเซีย ตั้ง มีท่ากันไกลก็ด้วยว่าสนิปปี้เลยดีกว่า ใครโทรมา มะเฟืองโทรมา ว่า ระวังตัวให้ดีแล้วกันนะ ว่าคนของแก๊งคาซุสะเนี่ยมันรวมตัวกันตรงเนี้ย ไม่สิพักนะ คาซุสะ โอ้แค่ โป๊ะ17อันไกล ไอตัวที่มันไอที่เดียวกันเนี่ยมันไอ แบบว่า ไอตัวที่ต้อง เข้า โอ้ยถึงแล้ว มาถึงแล้ว ขอบใจที่มา เอาชนะทาบาสโกจริงเลยจริงเหรอเนี่ยโอ้โห วางแผนอะไรกันอะ โอ้ อ่ะโหได้กุญแจ จริงๆไม่ได้ไอเลือก ลุงแกซะด้วยซ้ำใน ไอเนี่ย อ่ะเปิดประตูดิ ทาบาสโก เจอแล้วโทรศัพท์หมู่บ้านครีนอน เนี่ยสามารถ เราจะเลยกันแล้ว เราจะมีคะแนนเสียงอย่างท่วมท้นถล่มทลาย นี่อันนี้กระโดดโลดเต้นเหลือเกิน โอ้นี่จะเป็นไอ้นี่ตัวเธอจะเป็นประธานาธิบดีของโลกเดนจู เฮ้ย โอ้โหมีโทรมาด้วยนะโทรหาลิมมี่ ไอ้นี่ก็พลามกันไปเหลือเกิน ได้เวลาชำระหนี้สินละ เอ้ยไม่ใช่ไม่สิได้เวลาชำระภาษีนะ โอ้มัน โอ้โหซอกำ มี3ตัวแต่ โอ้โหแม่งปล่อย แก๊สพิษ มันติดพิษเลย ครึ่งหลอด25เอาแต่ มายุไม่ติด โอ้โดนกันอุ้ยเกือบ เมื่อกี้ ลองใช้ท่าใหม่ดีกว่ากรงเล็บพิฆาต เพื่อนมาไม่ทันหรอก นี่ โอ้โหถึงกับโอ้ น่ารำคาญ ฉันโมโหแล้วนะ นี่ฉันจะไม่ยอมแพ้ต่อการเป็นในประธานาธิบดี ว่าแต่ตอนนี้ ขอไปดีกว่าหนีไปดีที่สุดได้กุญแจเหมือนกับ4รีโลเวอร์แล้วก็ บัตรโทรศัพท์อีก4ใบ มัตสึคิโกะโทรมา ทำได้ดีมาก เฮ้ยก่อนอื่นไปบ้านนี้ ก็จะ ในละ ยังใส่ของไม่ได้ อ้าว ต้องไม่คืนกุญแจเขา โอ้โห เอากุญแจมาคืนแล้วนะ ขอบคุณมาก รับไปเลย Augment Pass 1แล้วก็ Lab Pass 1คือเราสามารถแบบ ให้ของเพื่อ Evo เดนจูของเราได้ เซฟก่อนดีกว่า เราสามารถใส่ของมาได้เนี่ย แต่จริงๆเนี่ยไอ ใส่บัตรโทรศัพท์ให้ ไอเดนจูของเราคือเราสามารถให้ค่าประสบการณ์มันได้ เฮ้ยแต่มันมีของบางอย่างที่มันใส่เดนจูแล้วอีโวมันเลยอ่ะ โหมีมีดมีเคียวมี missile แล้วก็มีระเบิดในร้านโอ้โห ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ